สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรพรกิติชัยกรนะคะ รจพผู้ประสานงานของรพสตบ้านวังพร้าวนะคะอ่าก็จะขอแนะนำหน่วยงานก่อนนะคะรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังพร้าวนะคะอ่ามีหน้าที่มีภารกิจในการดูแลรักษา ป้องกันส่งเสริม แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนตำบลวังพร้าวทั้งหมด สองพันสามสิบหก หลังคาเรือนนะคะ ประชากรประมาณ หกพันแปดร้อย คนนะคะ แล้วก็รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านนะคะ ซึ่งบุคลากรของเรา ที่เป็นข้าราชการมีทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ เป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข สอง ท่าน และลูกจ้างด้วยเงินบำรุงของรพสตเอง สอง ท่าน รวมทั้งคนพิการ สอง ท่านนะคะ ซึ่งคนพิการนั้นเราได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน คนพิการของเรานั้น คนที่หนึ่งเป็นชาย มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์ รักษาความสะอาดโดยบริเวณรอบๆรพสต ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ดูแลสวนหย่อมให้มีความสวยงามอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ สำหรับผู้มารับบริการ ซ่อมบำรุง ไม่ว่าจะเป็นระบบประปา ระบบไฟฟ้า ถ้ามีการเสียหาย น้องก็จะสามารถซ่อมบำรุงได้นะคะ ซึ่งได้รับการจ้างงานโดยบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่น้องได้รับการจ้างงาน แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการของเราเป็นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครอบครัวมี สามารถมีรายได้เกื้อหนุนครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องเองก็สามารถเอารายได้นี้ไปลงทุนในเรื่องของการเสริมอาชีพ น้องก็จะมีการเลี้ยงไก่นะคะ เพื่อเอาไข่มาขาย แล้วก็เอาไว้รับประทานในครัวเรือน น้องก็ได้เข้าโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์นะคะ ก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การออกกำลังกาย ซึ่งเป็นผู้ป่วยเบาหวานอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ ดูเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย จนทำให้ เรื่องของระดับน้ำตาลในโลหิตเนี่ยควบคุมได้ดีนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็คือเป็นน้องผู้หญิงนะคะ มีความพิการด้านด้านร่างกาย ร่างกายตัวเล็กนะคะ ก็ได้รับการจ้างงานจากบริษัทพัฒน์ Property จำกัดนะคะ ก็มีหน้าที่ในเรื่องของเป็นพนักงานพิมพ์ ช่วยบันทึกข้อมูลต่างๆที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็เป็นพนักงานบริการทั่วไป ก็ ในวันที่รับบริการก็จะน้องจะเป็นคนนำผู้ป่วยเข้าระบบคิวเพื่อส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจรักษา แล้วก็เอื้อบริการผู้ป่วยที่มารับบริการ เช่นวัดช่วยวัดความดัน เรียกเข้าพบแพทย์นะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของทำความสะอาดบริเวณลานด้านหน้าที่เป็นจุดรอตรวจของผู้มารับบริการ เก็บขยะขยะ ทุกบ่ายวันทุกบ่ายประมาณสามโมงนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของแก้วน้ำที่ให้บริการผู้ป่วยหรือผู้มารับบริการเอาไปล้างทุกวันนะคะ น้องๆเนี่ยได้รับการจ้างงานมา มีการพัฒนางานมากขึ้นนะคะ จากที่ว่าอาจจะ ทำงานตามคำสั่ง แต่ตอนนี้น้องสามารถ ดูแลแล้วก็สามารถออกแบบการทำงานได้นะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาก แล้วก็คุณภาพชีวิตของทั้งสองคนดีมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้องคนที่สองอที่เป็นพนักงานพิมพ์เนี่ย น้องรัตนพรอุตโม ก็จะอยู่กับแม่สองคน ก็สามารถเป็น เป็นคนหารายได้มาช่วยแม่ในการ เลี้ยงครอบครัวนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณบริษัทมากๆที่ให้โอกาสของทั้งสองคนนะคะ ในเรื่องของการออมบุญนะคะ น้องจะมีการออมเงินนะคะ เดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ โดยที่เปิดบัญชีต่างหาก แล้วก็เอารายได้เงินเดือนจากรายได้จากเงินเดือนเนี่ยค่ะ เข้าบัญชีต่างหากเลย เก็บไว้เลย ไม่มีการถอนนะคะ แล้วก็ได้ร่วมเข้าโครงการโมเดลวันละสิบบาทนะคะ น้องได้เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ แล้วก็ คุณภาพชีวิตหรือว่าการมองเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยดีมากเลยนะคะ ก็ผลประโยชน์ของรพสตที่ได้รับก็ได้รับคำชมเชยจากผู้มาเยี่ยมว่า อ๋อ รพสตนี้มีความสะอาด มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เป็นผลพวงมาจากเราได้รับโอกาสในการ ที่คนพิการได้รับการจ้างงาน แล้วก็มาทำงานให้กับรพสตเรา ซึ่งทางรพสตก็ต้องขอขอบคุณบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทพลัสพร็อพเพอร์ตี้จำกัดที่ ช่วยในเรื่องของการจ้างงานคนพิการของเรา ซึ่งในปีต่อๆไปเราหวังว่าทั้ง ทั้งสองท่านจะได้รับการจ้างงานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่าน้องๆคนพิการของเรานั้นในแต่ละวันทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในส่วนของหน้าที่ของ ทวีศักดิ์แสงเมืองนะคะ คนพิการคนที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นผู้พิการ ในเรื่องของสติปัญญานะคะ มีหน้าที่ในเรื่องของดูแลเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณรอบๆรพสต เช้ามาน้องทวีศักดิ์ก็จะมาเก็บกวาดใบไม้ ตกแต่งกิ่งใบไม้รอบๆสวนหย่อมของรพสตนะคะ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงาม ให้เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่ได้เข้ามาใช้บริการ หลังจากนั้นแล้วน้องทวีศักดิ์ก็จะต้องไปรดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นแบบนี้ประจำตั้งแต่เช้า หลังจากรดน้ำต้นไม้แล้วในทุกวันจันทร์นะคะ น้องทวีศักดิ์ก็จะต้องมาดูแล ทำความสะอาดห้องน้ำสำหรับคนที่เอสำหรับผู้มารับบริการ ทุกวันจันทร์วันพุธนะคะ เพราะว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทวีศักดิ์ แสงเมือง ผู้จ้างงานบริษัท บัตรกรุงไทย จำกัด ขอบคุณที่บริษัทกรุงไทย ให้คนพิการทำงาน ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของคนพิการคนที่สองนะคะ ก็คือน้องรัตนาพรอุตโมนะคะ น้องรัตนาพรเนี่ยเป็นคนพิการทางด้านร่างกายก็คือมีตัวเล็ก เป็นคนตัวเล็กกว่าปกตินะคะ น้องก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดคิวเรียกผู้ป่วยให้เข้ารับการตรวจส่งคิวให้กับ พยาบาลหรือแพทย์ที่มาออกตรวจที่รพสตนะคะคีย์เข้าระบบ เจ เอช ซี ไอ เอส ซึ่งเป็นระบบเวชระเบียนของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ เมื่อดำเนินการตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ผู้ป่วยเบาบางลงแล้ว ก่อนกลับบ้านนะคะ ในเวลา สิบห้านาฬิกา น้องรัตนาพรหรือน้องนกนะคะ ก็จะมีหน้าที่ เก็บแก้วน้ำที่ผู้รับบริการใช้แล้วนำมาล้าง แล้วก็เพื่อที่จะไปจัดเรียงไว้ใหม่เพื่อให้ผู้รับบริการใช้ในวันถัดไปนะคะ เมื่อเก็บแก้วดูบริเวณตรงที่น้ำดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาดูบริเวณด้านหน้าที่ผู้มารับบริการนั่งรอ มีเก้าอี้ ระเกะระกะอยู่ น้องนกรัตนาพรก็จะมา ดูแล ความเรียบร้อยโดยการเก็บเก้าอี้เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเช่นเคยนะคะ เพื่อรองรับการรับบริการในวันถัดไปนะคะ บริเวณนี้น้องนกก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบนะคะตั้งแต่เช้าก็จะต้องมาเก็บกวาดเช็ดถูให้เป็นระเบียบนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนื่องจากว่ารพสตเรานั้นมีการบริการทั้งเอกสารทั้งเรื่องของ ฉีดยาทำแผล เพราะฉะนั้นเนี่ยขยะก็ค่อนข้างที่จะเยอะ น้องรัตนาพรก็จะมีหน้าที่มาเก็บขยะนะคะ รวมๆกันไว้แล้วเพื่อที่จะเอาไปรวบรวมณจุดพักขยะ ซึ่งตอนถัดไปตอนเช้าทวีศักดิ์ก็จะเป็นคนรวบรวมขยะทั้งหมดเอาไปไว้จุดที่เทศบาลจะมาเก็บต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวรัตนาพรอุตโม ต้องขอขอบคุณบริษัท Plus Property จำกัด ที่ให้โอกาสคนพิการได้ทำงานค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังพร้าว ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทพลัสพร็อพเพอร์ตี้จำกัด ที่ให้ความอนุเคราะห์จ้างงานคนพิการให้มาทำคุณประโยชน์ให้กับรพสตของเรา ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ